ยุบสภาแล้วเอาไงต่อ ก็รอวันเลือกตั้งสิครับ หลังจากที่ยุบสภาแล้วเนี่ยก็ต้องมารอกกต.ประกาศวันเลือกตั้งครับ ซึ่ง 5 วันหลังจากที่ประกาศยุบสภาแล้วกกต.ก็จะต้องประกาศวันเลือกตั้งนะครับ ซึ่งความเป็นไปได้ตอนนี้ก็คือวันที่ 7 หรือวันที่ 14 พฤษภาคม น่าจะเป็นวันหลังครับ น่าจะเป็น 14 พฤษภาคม ให้หายใจหายคอได้โล่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ครับกกต.ก็จะประกาศรับสมัครสสทั้งสสแบบเขตและสสบัญชีรายชื่อนะครับ น่าจะเป็นช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 เมษายน หลังจากนั้นในช่วงสงกรานต์ก็จะประกาศชื่อคนที่ผ่านคุณสมบัติเป็นว่าที่ผู้สมัครสสประกาศชื่อลงในแต่ละเขตครับ หลังจากนั้นก็รอเลือกตั้งกันนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นวันที่ 7 หรือวันที่ 14 อย่างที่บอกไป กาบัตรเลือกตั้งเสร็จแล้ว ก็มารอลุ้นกันครับว่าใครกันบ้างที่จะได้เป็นสสคนใหม่ หลังจากนั้น ช่วงเดือนกรกฎาคมก็น่าจะประชุมสภาเพื่อเลือกประธานสภา เปิดสภาได้ปั๊บขั้นตอนที่หลายคนรอคอยก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าเร็วหน่อยก็น่าจะเป็นปลายเดือนกรกฎาคมครับ ถ้าช้าหน่อยก็เป็นต้นเดือนสิงหาคม เวลานั้นแหละครับเราถึงจะได้รัฐบาลใหม่อย่างเป็นทางการครับ